เอ๋วันนี้มาส่งเพื่อนขึ้นรถจากกรุงเทพมาค่ะเนื่องจากถึงวันแม่เนาะแล้วเพื่อนก็ได้ เอาของฝากจากที่บ้านมาฝากนั่นก็คือ ผลลูกใต้ใบอะค่ะ ซึ่งมีสรรพคุณทางยาอีกมากมายอะค่ะยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนมากเลยนะคะที่อุตส่าห์เก็บมาให้เพื่อนยังไงก็ขอให้เพื่อนเดินทางปลอดภัยนะคะ นี่มาดูผลลูกใต้ใบกันเลยค่ะว่าลักษณะเป็นยังไง อันนี้อาจจะเหี่ยวไปนิดนึงเพราะว่าเพื่อนขี่รถตากลมมา แต่ว่า เดี๋ยวเอาไปต้ม
เหี่ยวแล้ว
ค่ะ เนาะดูผลลักษณะผลลูกใต้ใบกันแล้วนะคะก็ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนจริงๆนะคะที่เอามาฝากคราวนี้ขอบคุณค่ะ ดูผลกันไปก่อนนะคะ
ดูคนเดียว